สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรายังคงอยู่ที่ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินนะคะตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา และเรายังคงอยู่ที่นี่เพราะว่าที่นี่นะคะมีประวัติศาสตร์ที่จะให้เราศึกษาทั้งหมดสามแผ่นดินด้วยกันนะคะ แผ่นดินแรกก็คือแผ่นดินทางด้านของประวัติศาสตร์ทางด้านกัมพูชานะคะ แผ่นดินที่สองก็คือประวัติศาสตร์ทางด้านจีนนะคะ แผ่นดินที่สามก็คือประวัติศาสตร์เกี่ยวกับพระสมเด็จซึ่งเป็นแผ่นดินประเทศไทยค่ะ วันนี้เช่นเคยนะคะ เรายังอยู่กับท่านอาจารย์ดรศิวพรนะคะ รัตนพันธ์ อาจารย์เป็นผู้ที่สนใจประวัติศาสตร์ทางด้านขอมโบราณ แล้วก็อีกความสนใจหนึ่งของอาจารย์นะคะ อาจารย์ก็สนใจทางด้านประวัติศาสตร์ของจีนเหมือนกันนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ภาพวาดและภาพถ่ายก็เป็นหนึ่งในนั้นที่อาจารย์สนใจ
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ วันนี้จะยังขอความรู้ของอาจารย์นะคะ อาจารย์จะพาพวกเราชมภาพวาดโบราณ
โบราณจีนโบราณค่ะ
ที่มีอยู่ในศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะขอความรู้และเทคนิคการดูภาพวาดโบราณจากอาจารย์เลยนะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์เอนะคะวันนี้อยากจะพามาชมท่านผู้ชมทั้งหลายพามาชมภาพเขียนจีนโบราณ เออดูภาพเขียนจีนโบราณกันนะคะในที่ที่แห่งนี้นะคะในศูนย์แห่งนี้เราก็มีภาพวาดจีนโบราณหลายประเภทมากเลยทีนี้หลายคนอาจจะมีปัญหาเวลาไปดูภาพวาดจีนเพราะว่าไม่ทราบว่าจะดูยังไง แล้วมันดูแล้วไปจบตรงไหนหรือเราจะชื่นชมมันนะคะในลักษณะสุนทรียภาพสุนทรียศาสตร์ความงามเนี่ยเราจะดูยังไงวันนี้เดี๋ยวอาจารย์พามาชมค่ะภาพจีนโบราณนะคะเวลาที่เราอยากจะมาชมภาพจีนโบราณเราต้องทราบก่อนว่า ภาพรวมของภาพจีนโบราณมันแบ่งเป็นกี่ประเภทนะคะเวลาเราจะเห็นเลยชัดเจนเลยเวลาเราดูภาพวาดจีนโบราณในประเภทแรกที่เราจะเห็นนั้นจะเป็นเรื่องของภาพภูมิประเทศภูเขา น้ำตกป่าอะไรต่างๆแล้วเราจะมีมากในวัฒนธรรมจีนคือเป็นเรื่องของภูเขานะคะต่อมาประเภทที่สองเวลาเราดูภาพจีนเราจะดูในเรื่องของภาพคน ภาพบุคคลต่างๆนะคะประเภทที่สามเราเห็นบ่อยอีกเช่นกันเราคุ้นเคยคือภาพนกและดอกไม้ นะคะประเภทที่สี่ก็เป็นประเภทที่เราเคยชินในภาพจีนโบราณเช่นกันคือภาพต้นไผ่และก้อนหิน นะคะส่วนแบบที่ห้าคือภาพสัตว์อ่าเราต้องเคยเห็นแน่นอนเสือ นกกระเรียน เอ่อม้าอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็เป็นประเภทภาพสัตว์ ส่วนประเภทสุดท้ายของภาพจีนโบราณคือภาพที่เกี่ยวข้องกับศาสนาความเชื่อความศรัทธาและก็เกี่ยวกับราชสำนักนะคะวันนี้ในห้องนี้นะคะที่โชว์อยู่เนี่ยเป็นภาพจีนโบราณในช่วงยุคสมัยของประมาณราชวงศ์ชิงก็จะมีอายุประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบปีถึงสองร้อยปีนะคะเป็นภาพที่อยู่ในประเภทที่หกคือภาพที่เกี่ยวกับศาสนาและความเชื่อก็จะเป็นภาพวาดที่เกี่ยวกับเทพต่างๆที่ปกปักรักษาหรือจะเป็นพระพุทธเจ้า นะคะเราจะพบภาพแบบนี้ในในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือเกี่ยวข้องกับศาสนาและความเชื่อนะคะทีนี้เราจะดูภาพจีนโบราณเราดูจากองค์ประกอบอะไรนะคะภาพจีนโบราณมีความเด่นในเรื่องของกระดาษ นะคะโดยที่กระดาษของจีนที่คิดค้นขึ้นมาตามวัฒนธรรมใหญ่ๆเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นอียิปต์นะคะเปอร์เซียหรือกรีกโรมันก็จะมีลักษณะการคิดค้นสิ่งที่จะมารองรับการเขียนนะคะและกระดาษก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกๆวัฒนธรรมใหญ่ของโลกคิดส่วนจีนนั้นก็จะคิดค้นกระดาษขึ้นเป็นต้นๆของโลกเป็นเป็นวัฒนธรรมแรกที่คิดเรื่องกระดาษขึ้นมารองรับการเขียนจากนั้นก็เป็นรองรับภาพวาดความเด่นของกระดาษจีนนะคะก็คือจะผสมเยื่ออื่นๆเข้าไปเพื่อให้เกิดความคงทนถาวรนะคะเขาเรียก flexibility คือความยืดหยุ่นในการใช้งานนะคะยิ่งเขาพัฒนาการเขียนมากขึ้นเท่าไหร่การวาดรูปมากขึ้นเท่าไหร่ เทคโนโลยีในการที่เขาจะคิดค้นกระดาษใส่สิ่งต่างๆเข้าไปเพื่อให้เกิดความยืดหยุ่นมากขึ้นหรือการซึมซับมากขึ้นหรือมากหรือน้อยนั้นเป็นเทคนิคส่วนประเทศจีนเป็นคิดเช่นบางทีก็จะทำกระดาษโดยผสมปอเข้าไปหรือผ้าเข้าไปเพื่อทำให้เกิดความนุ่มละมุนในการเขียนภาพนะคะ ที่เราเห็นในณตอนนี้นะคะเราจะเห็นกระดาษ ที่ มีความพิเศษนะคะในวัฒนธรรมจีนนะคะที่กระดาษนะคะภาพจีนโบราณกระดาษส่วนหนึ่งที่เราจะสังเกตให้เห็นคือมันจะมีเหมือนเกล็ดระยิบระยับที่เราเรียกวิ้งวิ้งสมัยเนี้ยนะคะมันถ้าเราดูเข้าไปอย่างใกล้ชิดจริงๆเราจะเห็นว่ากระดาษได้ถูกผสมด้วยวัสดุบางอย่างที่ทำให้เกิดความคงทนและทำให้เกิดความมีค่านะคะเพิ่มค่าเพิ่มมูลค่าของของเนื้อกระดาษเองอย่างนี้เราจะเห็นความระยิบระยับที่ผสมอยู่นะคะคล้ายๆเป็นเป็นเกล็ดที่มีความสะท้อนแสงนะคะซึ่งซึ่งตัวนี้จะเป็นแร่ธาตุบางอย่างซึ่งจะทำให้กระดาษมีความคงทนถาวรอยู่นานด้วยนะคะ ต่อมาอีกองค์ประกอบหนึ่งที่เราจะดูภาพวาดจีนว่าเป็นอย่างไรนั้นเราจะดูที่สีค่ะ สีของภาพวาดจีนนะคะมันจะได้จาก การที่บด หินสีต่างๆบดเป็นผงโดยละเอียดเลยนะคะแล้วถึงจะมาผสมกับเช่นยางไม้หรือหรือเคมีตัวอื่น ที่จะทำให้เกิดการเกาะติดของกระดาษและความเรียบอันนี้ก็ส่วนใหญ่เนี่ย เรื่องของพิกเมนต์สีเนี่ยจะแต่ละประเทศก็จะมีเป็นของตัวเองแต่ละภูมิศาสตร์ของประเทศนั้นๆก็จะมีเป็นของตัวเองนะคะยิ่งภาพวาดที่สำคัญสำคัญเช่นภาพวาดเทพเจ้าหรือภาพวาดที่จะต้อง ทำให้กับกษัตริย์เนี่ยก็จะใช้หินหรือพลอยที่มีค่า เอามาบดแล้วถึงจะไปผสมเพื่อเขียนสีนะคะอยากให้ดูใกล้ๆว่ามันมีความเรียบมากเลย พิกเมนต์ของสีนะคะ มีความเป็นหนึ่งเป็นยอดเยี่ยมมากเลย อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ภาพวาดโบราณจีนมีความเป็นเอกลักษณ์นะในเรื่องของพิกเมนต์สี ก็ถือว่าเป็นจุดสุดยอดของการพัฒนาทางด้านสีเหมือนกันนะคะ ต่อมาเราดูภาพวาดจีนเราดูเรื่องความสมบูรณ์ของเส้น ความสมบูรณ์ของเส้นคือคุณผิดไม่ได้ ซึ่งความผิดไม่ได้นั้น เป็นสิ่งสำคัญของภาพวาดจีนเลย คือเขาไม่มีการสเก็ตค่ะ คือถ้าผิดเริ่มใหม่ เพราะฉะนั้นความแม่นยำของฝีมือช่างนั้นสำคัญมากนะคะ ดูดวงตานะคือเส้นมันต้องดีมากๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งคืออุปกรณ์ในเรื่องของพู่กัน จะต้องใช้ขนสัตว์ชนิดไหนประเภทไหน อันเนี้ยเขาให้ความสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นการที่ภาพ ภาพวาดโบราณจีนเนี่ย จะคงทนอยู่มาและมีค่ามากๆเนี่ยมันมีองค์ประกอบอย่างมากเลย เวลาเราดูเราจะได้มีความรู้สึกชื่นชมอย่างสูงสุดกับภาพวาดนะคะ จะเห็นเลยว่าไม่มีรอยสเก็ตเลยแม้แต่นิดเดียว นะ คือมือต้องนิ่งขนาดไหนนะคะ เส้นที่ใหญ่ต้องใหญ่เท่ากันนะคะ ดูเท้าค่ะ เท้าตรงนี้ ดูเล็บเท้าเห็นไหมคะ ถ้าเท่าต้องเท่ากันนะคะ ถึงเวลาเท่าต้องเท่ากัน ค่ะ ตามมากลับมาที่ปากดู แล้วดูที่ตา อือหือ ยิ่งกว่าเขียน อายไลเนอร์สมัยเราอีกนะคะ อันนี้มันยากมากๆจริงๆ แล้วก็ทุกรายละเอียดเลย เป็นความสมบูรณ์ที่เรานับว่าภาพเขียนศิลปะโบราณจีนนั้นเป็นสุดยอดของโลก ซึ่งทำให้การประมูลภาพเราจะเห็นว่าประมูลภาพใหญ่ๆของโลกเนี่ย ภาพเขียนโบราณจีนเนี่ยราคาประเมินไม่ได้ ราคาสุดกู่มากๆนะคะ ความละเอียดความสมบูรณ์นะคะ และ และสุดท้ายในภาพวาดของจีนที่อาจารย์พูดไปแล้วก็คือความไม่ผิด คือผิดไม่ได้ผิดเสียเลย แล้วทั้งหมดนั้นก็มาประกอบด้วยภาพวาดของจีนจะประกอบด้วยด้านนอกเสมอ เพื่อเพิ่มมูลค่าจะใช้ไหมทองอย่างดี นะคะ สานแล้วก็ทำเป็นกรอบ แล้วก็จะถูกแขวนในที่สำคัญสำคัญของเขานะคะ อันนี้วันนี้เราก็ได้ดูประเภทนี้ไปเป็นประเภทที่หก เป็นภาพวาดโบราณที่อยู่ในกลุ่มของศาสนาความเชื่อและ พระราชวังสถาปัตยกรรมนะคะ แล้วเราจะมีตอนอื่นๆต่อไปเดี๋ยวชมห้องต่อไปเลยนะคะ เราจะพาชมห้องที่สองนะคะ ซึ่งมีภาพวาดจีนโบราณอยู่ในประเภททั้ง ห้า ประเภทที่เหลือจาก หก ประเภทที่เมื่อกี้อาจารย์พาชมห้องแรกไปแล้วนะคะ ซึ่งเป็นในส่วนของเรื่องความเชื่อศาสนา ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นในหมวดอื่นๆที่ที่อยู่ข้างต้น แล้วเดี๋ยวเราจะพาเจาะกันเลยค่ะ เชิญค่ะ หมวดนี้นะคะก็ได้แก่หมวดของภาพธรรมชาตินะคะเป็นภาพภูมิประเทศเราก็จะเห็น ต้นไม้นะคะ ซึ่งเป็นหลังๆไกลๆออกไปนั้นจะเป็นภูเขานะคะ ซึ่งจะเห็นหลักการเหมือนเดิมเวลาเราดูภาพจริงคือเราจะเห็นความไม่ช้ำนะคะซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะในการที่จะเขียนภาพแล้วไม่ให้กระดาษเสียหายมากหรือไม่ใช่ว่าไปซ้ำๆรอยเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นความเฉียบ ของฝีมือช่างจีนนั้นถือว่ามันก็สูงสุดนะคะสูงสุดจริงๆเวลาเราชมภาพจีนเราต้องให้คะแนนตรงนี้เยอะมากเพราะว่า มันทำไม่ได้ง่ายๆนะคะจะร่างขึ้นไปเนี่ยหนึ่งไม่มีการร่างเพราะฉะนั้นมือผู้กันนั้นต้องเนียบใจต้องนิ่ง <laughs> เหมือนจะไปรบเลยนะคะแต่จะทำยังไงให้ภาพออกมาดูนุ่มนวลละเอียดและถ่ายทอดปรัชญา ความรู้ ความรู้สึกต่างๆของศิลปินไว้ได้นะคะจำอันนี้นะคะเป็นภาพที่ เกี่ยวข้องกับ ภาพธรรมชาตินะคะเป็นประเภทแรกที่ได้บอกเอาไว้อ่าฮะก็ใช้สีหมึกแล้วก็ใช้สีน้อยภาพของจีนส่วนใหญ่ก็จะใช้สีไม่มากนะคะ เป็นอีกภาพหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มของ ธรรมชาตินะคะภาพผลไม้ซึ่งเราเราเห็นบ่อยนะคะเออจีนเป็นประเทศที่ถือโชคลางแล้วก็ชอบสิ่งที่เป็นมงคลนะคะเพราะฉะนั้นการที่มีภาพวาดเนี่ยเขาก็จะต้องเลือกภาพวาดที่เป็นมงคลนะคะผลท้อเราเห็นบ่อยนะคะในในวัฒนธรรมจีนว่าภาพวาดจีนโบราณในรูปแบบที่เป็นมงคลเพื่อจะประดับประดาบ้านนะคะภาพนี้ก็เช่นกันนะคะถ้าเรามาดูเราจะเห็น ชัดๆเลยว่าสีไม่มีช้ำเลยคือลง ครั้งเดียวครั้งเดียวครั้งเดียวไม่มาซ้ำๆนะคะเพราะฉะนั้นน้ำหนักของมือและน้ำหนักของผู้กันที่จะลงไปบนกระดาษนะคะ ภาพวาดจีนเนี่ยมีส่วนสำคัญมากเรื่องกระดาษถ้ากระดาษที่เขาจะผลิตขึ้นมาเพื่อรองรับการเขียนภาพหรือรองรับ รูปแบบของวัตถุดิบซึ่งเป็นสีนั้นมันจะเป็นอย่างไรมันจะพอดิบพอดีกันนะคะ แล้วจะทำให้เกิดสิ่งที่ภาพวาดของอื่นๆไม่มีคือความผิดไม่ได้คือมันผิดไม่ได้อะค่ะถ้าผิดก็นับใหม่เลยนับหนึ่งใหม่เลยนะคะจะเห็นว่ามันมันเยี่ยมยอดมากนะคะ ยิ่งภาพวาดหลายร้อยปีอย่างนี้นะคะร้อยกว่าปีขึ้นไปสองร้อยปีไม่ว่าใครจะเป็นเจ้าของก็ตาม เอ่อถือว่ามีค่ามากนะคะแล้วก็ ยังจะกรอบข้างนอกซึ่ง ก็จะมีการผลิต ผ้าไหมทอลาย ส่วนใหญ่กรอบเนี่ยจะไม่เป็นสีสันที่มากมายอะไรนะคะก็จะเป็นสีเรียบๆแต่ว่าทอนแน่นๆนะคะลายสวยงามแล้วก็ พอมาประกอบ กับภาพวาดของจีนแล้วเนี่ยมันพอดิบพอดีไม่ไม่ขาดไม่เกินนะคะเป็นความงามที่โลกต้องยกย่องแล้วก็อย่างที่ทุกคนทราบดีว่าเออภาพวาดจีนมีมูลค่าสูงเสมอ นะคะแล้วดูยังไงนะวันนี้ก็พามาชมอีกอันนึงนะคะภาพนี้ที่เป็นภาพผลไม้นะคะผลท้อเดี๋ยวเรามาดูภาพต่อไปกันนะคะ ภาพนิยมอีกแบบหนึ่งของจีนคือภาพสัตว์ต่างๆนะคะวันนี้เราเลือกภาพที่ แจ่มแจ๋วมากนะคะ ถ้ามาชมที่นี่นะคะท่านสามารถชมได้ใกล้มากๆนะคะซึ่งเป็นข้อดีว่า พิพิธภัณฑ์ที่อื่นจะไม่ให้ชมใกล้ขนาดนี้นะคะใครมีโอกาสผ่านมาต้องมาชมเลยนะคะดีมากๆจะเห็นได้ว่าภาพนกกระเรียนนะคะ มีภูเขาก็ตามหลักการของจีนนะคะต้องมีภูเขามีน้ำตก มีธรรมชาติ นะคะให้ดูวิธีการใกล้ๆกับขนนกกระเรียนนิดนึงนะคะ ถ้าจะเห็นว่าการขีดนั้นน่ะขีดแล้วไม่มีคิดผิดค่ะ ขีดปุ๊บต้องเป็นขนนกปั๊บค่ะ เห็นไหมคะถอยออกไปก็ยังดูเป็นขนนกเข้ามาใกล้ๆมันประกอบขึ้นด้วยแค่เส้นเหมือนง่ายเลยค่ะถ้าเราดูนะคะเราต้องให้เห็นความมหัศจรรย์อันนี้เวลาเราดูภาพโบราณจีนนะคะ แล้วเราจะมีความสุขมากในการชมศิลปะนะคะเห็นไหมอันนี้เป็นภาพอีกประเภทหนึ่งที่เป็นประเภทสัตว์นะคะ อันนี้อยู่ในประเภทภาพนกและดอกไม้นะคะครบองค์ประกอบนะคะ เช่นเดียวกัน ให้ดูความงามของฝีแปรง และความเฉียบ ลงไปใกล้ๆเห็นไหมคะ มันไม่มีความช้ำเลย นิ่งสนิทมากเนียนมากนะคะ แล้วทั้งระยะนะพูดถึงเรื่อง dimension เมื่อกี้อาจารย์ไม่ได้ค่อยพูดถึงเรื่อง dimension เท่าไหร่คือภาพจีนเนี่ยเหมือนเขียนแล้วดูไม่มีระยะแต่ไม่จริงนะคะถ้าเราถอยออกไปเราจะเห็นมิติ มีด้านหน้าด้านหลังลึกลงไปในความว่างแต่เขามีมิติเนื่องจากว่าเขาจะต้องคิดมาก่อนว่าเขาจะให้รู้สึกอย่างไรคะอย่างนกคู่นี้ เส้นน้อยมากๆถ้าเรามองใกล้ๆเลยเห็นว่าเส้นไม่เยอะค่ะประกอบ มีจุดมาเพิ่มเพื่อให้รู้ว่านกเป็นนกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เวลาเราถอยออกมาปุ๊บค่ะลองถอยออกไป ถอยออกไป ฟึบภาพทั้งภาพเนี่ย เราจะเห็นเลยว่ากลุ่มที่เขาต้องการให้เด่น แล้วก็ลึกลงไปนั้นเห็นชัดเจนคือเห็นมิติของภาพอย่างชัดเจนนะคะ แล้วจากในการดูภาพจีนโบราณทั้งหกประเภทประเภทที่จะต้องพูดถึงอีกประเภทหนึ่งก็คือภาพคนนะคะภาพคนที่ ศิลปินจีนเขียนเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า มีความละเอียดในเรื่องการแสดงสีหน้าซึ่งมันไม่ง่ายนักเพราะว่าเขาใช้เส้นน้อยมากๆนั่นหมายความว่า ต้องมีเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกและการฝีมือสอดคล้องกันนะนะคะจะเห็นอยากให้ close up ดูหน้านิดนึงค่ะ ถ้าเราเห็นจริงๆคือหน้าเป็นจีนจริงๆคือตาเล็กนะคะแต่เส้นมันน้อยมากแต่พอถอยไปดูเรารู้สึกได้ทันทีว่าเขาแสดงอารมณ์อะไร ชายคนนี้แสดงอารมณ์อะไรนะคะผู้หญิงทั้งห้ารอบล้อมเนี้ยแสดงอารมณ์อะไรอันนี้เป็น เรื่องการเขียนภาพคนของจีนมันมีความละเอียดในเรื่องการแสดงสีหน้าด้วยเส้นที่น้อยมากๆนะคะถือว่าเป็นฝีมือสูงชั้นครูมากๆเลย นะคะส่วน เรื่องของกรอบนะคะ ก็จะเหมือนเดิมคือใช้อาจจะมีในในยุคหลังๆอาจจะมีความ นอกกรอบนิดนึงคือแคนที่เราจะเขียนอยู่เป็นสี่เหลี่ยมเขาจะมีการคิดพลิกแพลงเพื่อจะ ให้ ดูแปลกตาไปบ้างนะคะอีกส่วนหนึ่งที่นี่มีสิ่งที่อาจารย์ไม่ได้พูดถึงคือภาพจีนเนี่ยเนื่องจากเป็นกระดาษนะคะการจัดเก็บเนี่ยก็จะจัดเก็บด้วยการม้วนนะคะเขาเลยจำเป็นจะต้องมี ท่อน กล่องสำหรับเก็บในรูปแบบที่จะม้วนกระดาษเข้าไปนะคะที่นี่ ของมายังไงยังมาอย่างนั้นอยู่นะคะจะเป็นกล่องเก็บกระดาษภาพเขียนของจีนนะคะ ที่จะทำส่วนมากจะทำด้วยวัสดุไม้ไม้ไผ่บ้างหรือว่ากระดาษอัด แล้วก็เข้ารูปขึ้นรูปบ้างนะคะก็ยังมีการเขียนลาย ลงไปบน แท่งนี้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นลายพิมพ์หรือลายสลักลงไปแล้วถมสีนะคะมันก็จะเป็น ถือเป็นงานคราฟต์คืองานหัตหัตถศิลป์อีกแบบหนึ่งที่ ลงไปเราจะเห็นรายละเอียดนะคะไม่ว่ามังกรมีเกล็ดนะคะถมทองด้วย นะคะ ลงมาอีกนิดนึงจะมาดูเท้ามังกรนี่ค่ะ ความละเอียดของเท้ามังกร ศิลปะจีนโบราณเป็นศิลปะที่น่าชื่นชมมากเพราะว่าใช้เวลาและความละเอียดสูงมากๆนะคะใครอยากหาชมต้องมาที่นี่เลยค่ะ มีให้ท่านแล้วทุกสิ่ง ภาพสุดท้ายของห้องนี้และเป็นภาพประเภทดอกไม้ที่เมื่อกี้เราดูผลไม้ไปแล้วนี่เรามาดูดอกไม้ล้วนๆบ้างนะคะ ดอกโบตั๋น นะก็เป็นคลาสสิกของจีนคือจะต้องมีดอกไม้ที่เป็นมงคลนะคะ ให้ดูความไม่ช้ำของสีอีกเช่นกันในระยะใกล้เลย นะคะ และที่เรายังมองเห็นลึกลงไปใต้นั้นอีกคือความระยิบระยับของกระดาษของเนื้อกระดาษนะคะ อันนี้เป็นภาพวาดที่ส่วนมากจะให้กับ ในวังนะคะ เพราะว่ามีสีทอง ถมทอง หรือเส้นลายทองนะคะ ให้จะดูว่าในแต่ละป้ายของ ของสโตรก พู่กันนั้นไม่มีการช้ำเลยค่ะ เราไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ดอกไม้และนกภาพนี้ใหญ่มากๆด้วย ได้ดูใกล้มากๆเลย นะ ทั้งใบทั้งดอกไม่มีความช้ำเลย นี่คือสุดยอดของภาพเขียนโบราณ จีน
อย่าลืมนะครับคำขวัญของจีนนะครับ เป็นคำขวัญที่ยิ่งใหญ่ผู้รับมีความสุขนะครับผู้ให้มีความสุขยิ่งกว่านะครับ คำนี้อยากจะให้ ทุกๆคนนำไปใช้นะครับ ควรจะเป็นผู้ให้นะครับ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านที่ได้ชมคลิป ของคุณTraiThepนะครับ ตอนนี้ศูนย์ก็เปิดแล้วนะครับ ชมเสร็จแล้วมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้สำหรับเกษตรกรนะครับทางเรามีโครงการ นะแก้จนถาวร ภายใต้โครงการหนึ่งปีหลุดหนี้สองปีอยู่ดีสามปีมีเงินฝากนะครับทำไมถึงคำว่าแก้จนถาวรการแก้จนถาวรนี่คือต้องพวกเกษตรกรนี่ก็คือหนึ่ง ต้องลดต้นทุนสองเพิ่มผลผลิต ทางเราจึงสร้างเตา ขึ้นมาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้ นะฮะเตาสแตนเลสหนึ่งใบ ปุ๋ยหนึ่งกระสอบมูลค่า หนึ่งพัน บาทส่งถึงที่ทั่วไทยนะครับ อ่านี้ท่านลองไปใช้ดูก่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่าใช้ดีท่านอยากจะใช้เป็นร้อยๆไร่ก็ซื้อเตาลูกใหญ่ไป ดูในคลิปนะครับ เรื่องที่สอง ลดต้นทุนทางเราสร้างฮิวมิกขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าฝนเทียมฝนแล้งก็ไม่กลัว ฉีดได้ตลอดขวดละหกร้อยบาทแล้วก็ หนึ่งขวดใช้ได้ถึง สิบไร่ตกไร่ละหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลองดูสักขวดหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องที่สาม ทางเราก็จะมีปุ๋ย ที่เขาเรียกว่าหมอดินหมอหมอพืชสารพัดหมอนะฮะ ท่านสามารถสั่งซื้อได้กระสอบเดียวนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย บาท ให้ท่านทดลองใช้ดูใช้ดีแล้วก็ผลผลิตเพิ่มค่อยสั่งเยอะๆนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องสุขภาพบ่อเลี้ยงปลาเพาะเห็ด เรื่องอื่นๆอีกมากมายดูในคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับ
สมัครสมาชิกได้ทันที ที่ ไลน์ โอ เอ ของศูนย์มหาสมบัติ สาม แผ่นดินครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ หก ได้ทันทีครับ